สวัสดีครับ ผมมิตรพลคนเขื่องเมืองอุบลรายงานตัวครับผม และสวัสดีครับชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ ครับวันนี้ผมก็ได้เดินทางและก็เอาบรรยากาศสองข้างทางมาฝากเช่นเคยครับผม ครับหลังจากตอนที่แล้วนะครับผมผมก็สิมา อ่าเล่าเรื่องต่อเลยนะครับ อ่าหลังจากมื้อแรก ที่อเมริกา อ่าผ่านพ้นไปนะครับผม ก็มีแต่สิ่งแปลกใหม่เรื่องต่างๆ ให้เห็นเข้ามาในชีวิตนะครับผม นี่ก็คือเป็นการเริ่มต้นชีวิตของผมเลย คือเริ่มจากศูนย์มาเลยนะครับผม ก็ได้ ปรึกษาหารือกับญาติพี่น้องทางแฟนแล้วก็ตัวแฟนผมเองนะครับ ผมวางแผนกันว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใด การมาอยู่อเมริกาต้องเริ่มต้นจากจุดใดก่อนจั่งซี้นะครับผม พร้อมทั้ง ได้ปรึกษาหารือ คน ที่แฟนผมเพิ่นรู้จักนะครับผมได้โทรคุย แนะนำตัวกันว่าต้องเฮ็ดแนวใดนะครับผมผู้เพิ่นเคยอยู่อเมริกามาก่อน นะครับผมเพิ่นก็ให้คำแนะนำจั่งซั้นจั่งซี้ครับ อ่าพอวันรุ่งขึ้นนะครับผม หลังจากหายเมื่อยนะครับผม ก็ได้เดินทางนะครับผมไป เฮ็ดใบอ่า Social Security นะครับผม ที่สำนักงานนะครับผม ในเมือง ที่อยู่นี่แหละบ่ไกลประมาณสิบห้านาที ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกนะครับผมที่ต้องเฮ็ดนะครับผม นะครับผมต้องไปเฮ็ดให้มันเรียบร้อยนะครับผม ก็ได้เดินทางไปเฮ็ดก็บ่ได้ยุ่งยากหยังหลายครับผมเพียงแต่กรอกแบบฟอร์มให้มันถูกต้อง ให้ผมลงรายละเอียดให้มันถูกต้องแล้วก็ที่อยู่แน่นอนแค่นั้นเองแล้วก็ยื่น ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็นัดอ่า ประมาณสองอาทิตย์นะครับผมเพิ่นก็สิส่งทางจดหมายหรือทางเมลมาให้ตามที่อยู่นะครับผม ก็เป็นอันว่า จบสิ้นกระบวนการขั้นตอนแรกนะครับผม ก็จน ผ่านพ้นไปสองอาทิตย์ก็ได้รับจริงๆครับผม เป๊ะเลย แล้วก็ มาขั้นตอนต่อไปนะครับผม แนะนำแฟนแนะนำว่า อ่า ก่อนสิไปสมัครงานสมัครหยังมันก็ต้องมี อ่า ไอ ดี มีอันนี้ก่อนนะครับผม ก็เลยตัดสินใจไปเฮ็ด อ่า ไอ ดี ก่อนนะครับผม ไอ ดี State ไอ ดี นะครับผม บ่ได้ไปเฮ็ด อ่า อ่า ใบขับขี่หรือ License นะครับผม เฮ็ด State ไอ ดี ก่อน คือจุดประสงค์ของผมก็คือผมอยากได้ ไอ ดี นี่เพื่อไปกรอกแบบฟอร์มสมัครงานนะครับผม ในอนาคตนะครับผม ผมอยากได้ไปกรอกสมัครงานนะครับผม ครับจริงๆแล้วมันก็ตัวผมเองก็ยังบ่พร้อมหรอกครับผม อ่า ในการเริ่มต้นนะ เว้า เว้าตรงตรงเลย เพราะมันเพิ่งสองอาทิตย์สามอาทิตย์เองนะครับผม ความพร้อมก็ยังบ่มี เพราะปรับตัวยังบ่ได้ แต่ว่ามันผัดบ่อยากเสียเวลานะครับผม ตัวผมเองนะคือบ่อยากเสียเวลา มาอเมริกาแล้วก็บ่อยากเสียเวลานะครับ อยากใจร้อนแหน่จักหน่อยทีแรก อยากเริ่มต้นชีวิตเลยนะครับผม ก็ไปเฮ็ด ไอ ดี เรียบร้อยมาแล้วก็มาคุยกันนะครับผม อ่า ปรึกษาหารือหลายหลายคน แล้วก็ไปพบปะเพื่อนฝูงของแฟนแหน่ แล้วก็ผู้ญาติผู้ใหญ่ เคยแฟนเพิ่นรู้จักแหน่เพิ่นก็แนะนำนะครับผม เพราะว่ามาแล้วไปแนะนำตัวเพิ่น เพิ่นก็ได้ให้คำแนะนำหลายอย่างนะครับผม บางคนเพิ่นก็บอกว่า อ่า เรามาอเมริกาใหม่เราก็บ่ได้ภาษานะครับผม ก็ไปทนเฮ็ดงานตามร้านอาหารตามหยังก่อนก็ได้ หรือว่า อ่า ห้างสรรพสินค้า grocery ของคนไทยคนหยังจั่งซี้นะครับผม อ่า ที่รับเงินแล้วก็เป็นเงินสดเงินหยัง เก็บเงินเก็บทองก่อนเพิ่นว่า แล้วเพื่อได้เรียนรู้ภาษาไปนำเพิ่นว่านะ เพิ่นก็แนะนำมา ครับ ประมาณนี้ล่ะส่วนมากนะ แต่ผม อ่า ในความคิดของผมนะครับ ส่วนตัวของผมน่ะคือผมมาอเมริกานี่มัน ผมอยากเริ่มต้นเลยนะครับ คืออยากลุยเลยนะครับผม คือผมบ่อยากมาเสียเวลา ก็เลยคุยกับแฟนว่า อ่า สมมุติว่าสิไปสมัครงานทั่วทั่วไปเลย ตามทั่วทั่วไปเลย เหมือนเหมือนคนใช้ชีวิตเหมือนคนอเมริกาเลยนี่ เขาสิรับบ่ อ่า สำหรับคนที่อ่านออกเขียนได้ แต่ว่าบ่ค่อยเว้า เว้าบ่เก่ง ฟังบ่ค่อยรู้เรื่อง บ่รู้เรื่องจั่งซี้นะครับผม ผมก็ได้ถามแฟนแล้วก็ถาม อ่า อ่า คนในครอบครัวนะครับผม อ่า ซึ่งแฟนผมเขาเพิ่นก็มีน้องสาวอยู่สองคนนะครับผม ก็ทำงานทำหยัง เพิ่นก็ให้คำแนะนำว่าเขาก็ให้โอกาสทุกคนนั่นแหละ ได้บ่ได้ก็ เพิ่นเขาก็รับนะครับผม อยู่นี่เขาบ่มีสิทธิ์ปฏิเสธ คือว่าบ่มีสิทธิ์ที่อันนี้นะครับผม ให้โอกาสทุกคน แต่ว่าขอให้ ให้โอกาสสมัคร ให้โอกาสหยังทุกคนน่ะว่านะ ปัญหาคือการได้เข้าไปทำงานนี่ครับ ผลปัญหามันคือเข้าไปทำงานแล้ว สามารถทำงานได้บ่ หรือว่ามีการพัฒนา หรือว่าปรับปรุง หรือว่ารับผิดชอบปานใดจั่งซี้นะ เขาเบิ่งส่วนนี้เป็นส่วนใหญ่นะ ในสมัยนั้นนะครับผม อ่า ภาษานี่มันก็ค่อยค่อยว่ากันไปนะครับผม เพราะว่าเพิ่นบอกว่าในทีมงานก็เยอะแยะ ชนชาติอื่น อ่า ยกตัวอย่าง อ่า ประเทศที่ติดกับอเมริกานี่ อย่างเช่น อ่า เม็กซิโก หรือประเทศรอบข้าง บางเทื่อเขาก็เว้าบ่ได้นะ เว้าบ่ บ่เก่ง เว้าบ่เก่งคือกัน อ่า เว้าภาษา Spanish กัน ซี้นะครับผม อ่า เขาก็บอก เพิ่นก็บอกว่า เขาก็ให้โอกาสกันทุกคนนั่นแหละในการเริ่มงานนะครับ ผมก็เลยมีกำลังใจขึ้นนะครับผม นอนตัดสินใจอยู่มื้อสองมื้อนี่ล่ะ เอาจั่งซั้นเอาดีกว่า เมื่อได้มาแล้วทั้ง Social Security Number แล้วก็ ไอ ดี ก็ได้มาแล้ว ขอไปสมัครงานดีกว่านะครับ ผมก็เลยลุยเลยนะครับผม นี่คือภายในสามอาทิตย์นะครับผม ผมเริ่มต้นชีวิตผม ผมได้มา สิ่งที่ต้องเฮ็ดก็คือ Social Security แล้วก็ ไอ ดี นะครับผม ภายในสามอาทิตย์ผมได้มาแล้วก็เริ่มออกสมัครงานนะครับผม นี่คือเป็นประสบการณ์นะครับผม ก้าวแรก มื้อแรก มื้อ นี่แหละที่ผมเริ่มต้นชีวิตนะครับผม ว่าผมวางแผน เพราะใจจริงแล้วผมขอลุยดีกว่านะครับผม ภาษาบ่ได้บ่ได้ผมเอาไว้ทีหลัง ผมบ่อยากไปเสียเวลานะครับผม ผมอยาก ไหนไหนก็มาแล้ว ขอลุยเลย ภาษาค่อยว่ากันนะครับผม บางคนก็อาจสิคิดหลายนะครับ วิตกกังวล ว่าการมาอเมริกานี่มันบ่ได้บ่หยังจั่งซี้นะครับ บ่ได้ภาษาบ่หยัง เอาเป็นว่าได้มาก่อน แล้วก็ค่อยมาฝึกหัดมาเรียนรู้นะครับผม ยิ่งปัจจุบันนี้ อ่า หนทางในการเรียนรู้มันมีเยอะแยะครับผม ง่ายกว่าเก่าหลาย อ่า โลกโซเชียลมันกว้างแล้ว เรียนรู้ออนไลน์ เรียนรู้อันนี้เยอะแยะมากมายนะครับผม มันบ่คือผมมาสมัยแต่ก่อนนะครับผม ยี่สิบสามปี สามสิบปีก่อนน่ะมันยากนะครับผมสิไปเรียน อ่า อี เอส แอล ในภาษา เรียนภาษาเสริมเนี่ย ก็มีอยู่ดอกครับ แต่มันบ่มีเวลา ว่าง่ายซะ ผมบ่มีเวลา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมสิขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ อ่า ขอขอบคุณหลายๆที่รับชมและติดตามให้กำลังใจด้วยครับเด้อ แล้วก็เอาไว้กันพ้อกันคลิปหน้าครับผม ผมก็สิมาเล่าเรื่องต่อ อ่า จากตอนนี้นะครับผม อ่า ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม